สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำมัสมั่นไก่กันนะคะ ใส่หัวกะทิเท่าไหร่คะ ครึ่งโลนะคะ
อะไรลูก
เราใส่หางกะทิครึ่งโลนะคะ กับมะขามเปียกค่ะ
ลูกไม่ต้องถึง เกลือมันใส่
อันนี้มัสมั่นไก่นะคะ
มัสมั่นไก่
มัสมั่นไก่ พริกแกงมัสมั่นไก่
พริกแกง
เท่าไหร่คะ
สี่สิบบาท
สี่สิบบาทค่ะ ประมาณกี่ขีดคะ
สี่ขีดได้ไหมสี่ขีดถึงสามขีดครึ่งไม่แน่ใจเหมือนกัน
สี่ สี่ขีดนะคะ อันนี้เราแช่นะหางกะทิกับมะขามนะคะ แช่ทิ้งไว้ก่อนนะคะ เราก็คนนะคะ
ไม่ต้องเปิดไฟแรงมากนะให้มันเดือด
เปิดไฟเบาๆนะคะไม่ต้องเปิดไฟแรงปานกลางค่ะ
ปานกลาง แล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือนิดนึง
ครึ่ง เกือบครึ่งห่อ
เกือบครึ่งห่อค่ะ อืม กลิ่นหอมเครื่องแกงเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือสับปะรดกับมันนะคะ
ครึ่งโล
ครึ่งโลค่ะ
ไป สับปะรดซีกหนึ่ง
สับปะรดซี่หนึ่งนะคะ หนาๆหน่อยบางนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ
เดี๋ยวมันจะเปื่อยไป น่องก็ได้สะโพกก็ได้
แกงเดือดแล้วก็ไก่ใส่ไปนะคะ จะใส่น่องก็ได้หรือว่าเนื้อสะโพกก็ได้นะคะ
จะใส่เป็นหมูเป็นเนื้องัวได้หมด
แล้วเราก็รอสุกนะคะ
รอสักครู่ น้ำ
พยายามให้เป็นน้ำนะคะ จากเมื่อกี้ที่เราใช้น้ำ
อย่าอย่าใส่น้ำเยอะเดี๋ยวมันจะไม่เข้มข้น ปั้นหนึ่งประมาณสิบบาท ใส่ไปก็ต้องชิมว่าเปรี้ยวไปเปล่าเขามีสับปะรดช่วย จะมาทิ้ง
เติมหางกะทิไปนิดนึงนะคะ
ไม่ต้องใส่หมดนะครึ่ง
แล้วก็คนให้ทั่วนะคะ รอไก่สุกค่ะ
ใส่มันกับสับปะรดมันเทศเอ้ยมันนั่นก็ได้นะคะ มันฝรั่ง
ใส่มันฝรั่งอร่อยจำได้อยู่
นี่อันนี้ค่อยๆเติมเอาชิมเอา
น้ำมะขามกับกะทิหางกะทิตะกี้เนี่ยค่ะที่เราผสมกันนะคะ
ใส่เยอะเดี๋ยวเผื่อเปรี้ยว
ใส่นิดนึงก่อน แล้วถ้าเกิดว่ายังไม่เปรี้ยวค่อยใส่เพิ่มไปนิดนึง อันนี้น้ำตาลปี๊บนะคะ
ตาลปี๊บน้ำตาลปึก
กะเอานะคะ
สักสองช้อนโต๊ะประมาณ ใส่ชูใส่ชูรสช้อนหนึ่ง
ชูรสช้อนหนึ่งนะคะ
รสดีช้อนหนึ่ง
รสดีช้อนหนึ่งค่ะ
ช้อนโต๊ะ ก็ไก่สิบชิ้นนะ
ต่อไก่สิบชิ้นนะคะ เพื่อนๆ รสดีช้อนหนึ่ง
น้ำมันน้อยกว่ามันจะ
ถ้าน้ำน้อยไปเราสามารถเติมหัวกะทิหรือหางกะทิได้นะคะ
อีกสักพักแล้วชิม ถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่น้ำมะขามเปียกไปอีกหน่อย
แล้วเราก็ชิม อันนี้คือหัวกะทินะคะ ใส่เพิ่มไปนิดนึง
แกงมัสมั่นในเข้มข้นอย่าให้ใสอย่าใส่หางเยอะ มันจะไม่เข้มข้น
ก็ใส่หัวกะทินะคะ อยากให้เข้มข้น
โอเค รอสุก
รอสุกแล้วเราก็ใส่ถั่วลิสงหรือว่ามะม่วงหิมพานต์ได้นะคะ
อย่าเปิด อย่าเปิดไฟแรง
เปิดไฟเบาๆนะคะ
มันไหม้ตูด
ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ตูดนะคะ พริกแกงนะคะ เพื่อนๆคะ เดี๋ยวรอ ไก่สุกก่อนนะคะ เดือดๆ แล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ แล้วเราก็ใส่ถั่วหรือว่าเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพิ่มนะคะ
จะกินขนมจีนหรือยังจะได้ไม่ง่วง